ต่อด้วยคลิปที่4คลิปปิดท้ายค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ จะจบแล้วนะคะ แค่นู้น <laughs> นางยอมแพ้ได้ไงอ่ะดูสิ เอาแล้ว ต่อด้วยคลิปที่4นะคะเดี๋ยวก็จะถึงบ้านละ วิ่งได้แค่รอบเดียวเองไปกลับแค่เนี้ย ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะวันแรกนั่น ถึงขั้นโยนรถเลยนางบอกนางเหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว
เชื่อหรือยังว่าห้ามเอารถมา
ไม่เชื่อเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละทีเนี้ยเอาไป
ไม่เอา
คุยกับพี่ๆก็ได้ค่าเวลา
ไปหนึ่ง
ไม่เอาถือเอง
เอาเลย
น้องอ่ะเดินมา
มันเอายากอ่ะ
อ่ะ
เอายาก
หนูเหนื่อยหนูสารภาพที่ว่าวันนี้หนูมาวิ่งแล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
แล้วชอบไหมมาวิ่งแบบนี้
ชอบแต่ไม่ทานแล้ว
แต่ว่าพรุ่งนี้จะเอารถมาไหม
ไม่เอาไหม
ไม่เอาแล้วเมื่อกี้ ป้าหยันบอกแล้วว่าอย่าเอารถมาใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงไม่เอามาเพราะ
มันชอบล้ม
มันจะล้มแล้วก็มันจะ
เจ็บ
เจ็บแล้วก็จะ เหนื่อย
ปากแตก
<laughs> หลังนี่เลอะไปหมดเลยให้ดูหลังนะทุกคนเมื่อกี้นางล้ม
แตกแตก
เห็ <laughs> นนะ
ปัดหลังให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยไปปัดที่บ้านไปเดี๋ยวก็อาบน้ำละ วิ่งได้รอบเดียวจ้าวันนี้ ไปกลับแค่นั้นแหละ นางกี้แป๊ะเดี๋ยว
อยากกินน้ำอ่ะ อยากซื้อโค้ก
มาซื้อให้ ไม่เอาค่ะออกกำลังกายแล้วจะมากินโค้ก ว่าไหมหนูว่าไหม
อยากกิ
อยากกินโค้กผือไม่ได้ไม่ได้
น อยากกินน้ำอยากกินโค้ก
เราออกกำลังกายแล้วเราห้ามกินน้ำหวานโอเคไหม
มากินน้ำเปล่าเหรอ
ห้ามกินน้ำอัดลม ไปน้ำเปล่าจะถึงบ้านแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น บริเวณบ้านเนาะใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ นิดเดียวนิดเดียวสู้ๆ fighting fighting มาวิ่งแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว ยอมยอมยอม ถึงบ้านละมาไหม บอกว่าอย่าเอารถมอไซค์ไอ้จักรยานไปก็ยังจะเอาบอกว่าเหนื่อยก็ไม่เชื่อ มาถึงบ้านแล้วไปอาบน้ำค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยออกกำลังกายวันนี้นะคะเราก็ ลากันด้วย คลิปนี้แล้วก็ตอนนี้เลยนะคะ เด็กน้อยจะต้องกลับไปอาบน้ำไปเรียนหนังสือต่อนะคะ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย ลากล้องก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
ไม่ไหวแล้วค่อยมาลากองดีกว่า
บ๊ายบายก่อนส
ไม่เอา
วัสดีค่ะ